สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาหาชาวราศีเมถุน ผ่านพลังงานจากไพ่ก็เราจะไพ่จะบอกเลยนะคะ เป็นการทำนายแบบ timeless นะที่สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆ ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ซึ่งถ้าเป็นเรื่องดีก็รับพลังบวกดีๆกลับไป จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ว่าถ้าไพ่มีคำเตือนอะไรนะ ก็ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ใหญ่นะเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก ว้าว The Sun นะคะ ความสำเร็จนะความสดชื่น สดใส 2 เหรียญนะคะ Kings of Cups High Priestess 3ถ้วยนะคะโอ้ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ6ถ้วยนะคะ 7 ดาบ Justice 7 เหรียญนะคะ ความสำเร็จของคนขยันไหม9ถ้วยนะคะ Fulfillment Determination ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ชีวิตของคุณมันดูสดใสอะนะมันดูสดใส เปล่งปลั่งมีออร่านะคะนะน่าจะมีในเรื่องของข่าวดีนะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มีข่าวดี มีเรื่องราวดีๆ ที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขนะหรือรอคอยอะไรบางอย่างนะมันก็จะ ได้ตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะ มีชื่อเสียงนะในสายงานที่คุณทำอยู่นะหรืออะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะจบสิ้นไปนะคะนะเพื่อเปิดรับสิ่งดีๆมากมายที่จะเข้ามาแทนที่นะโดดเด่นในเรื่องของ ตำแหน่งนะหน้าที่การงานนะคะ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งเรื่องของเงินเดือนนะหรือการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะใครที่ อยากจะเรียนต่อนะเรียนต่อเรียนต่างประเทศได้หมดเลยนะคะนะเป็นว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณมันเหมือนดีขึ้นนะดวงเปิดฟ้าเปิดทางนะก่อนหน้านี้ชีวิตอาจจะดูแย่เจอปัญหาอุปสรรคเยอะแต่นับจากนี้ดวงชะตาได้เปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะมันเหมือน ฟ้าหลังฝนนะย่อมสดใสเสมอนะจากที่ชีวิตดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะเติบโตขึ้นในทิศทางที่ดีมากๆนะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ ต้องกลับไปเคลียร์นะอะไรที่มันไม่ดีต่างๆหรือเปล่านะคะปัญหาเก่าๆที่มันคาราคาซังคุณก็สามารถเคลียร์ให้มันจบได้หรือโอกาสที่เราเคยทำผิดพลาดนะโอกาสนั้นมันก็จะวกมาหาเราเพื่อให้เราได้แก้ตัวนะทำให้มันดีขึ้นใหม่เหมือนเรามีประสบการณ์ชีวิตแล้วเรารู้แล้วว่าในอดีตเราเคยทำอะไรผิดพลาดมาเราก็มีการปรับปรุงแก้ไขนะเพื่อทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเป็นช่วงที่คุณต้องปรับเปลี่ยนความคิดก็ได้นะคะปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยน mindset นะเพื่อคุณจะได้เจอหนทางชีวิตที่เหมาะสมกับคุณนะเจออาชีพที่ใช่เจองานที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะหรือเรื่องของธุรกิจที่คุณมีโอกาสได้เจอธุรกิจที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปังก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะการเรียนรู้ของคุณนะมันไม่มีวันสิ้นสุดนะบางคนนี่เรียนรู้ไปตลอดชีวิตเลยก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะคือชีวิตของคุณนะถ้าคุณอยู่นิ่งไม่พัฒนาตัวเองชีวิตมันก็อยู่อย่างนั้นแต่ถ้ามีเรื่องของการเดินทางเรื่องของการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงนะชีวิตคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมีดวงของการได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากๆนะมีดวงเมตตามหานิยมไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนเมตตานะเราก็ต้องทำตัวแบบว่าให้มีสัมมาคารวะนะคะไปมาราไหว้นะมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณพ่อแม่นะคะนะครูบาอาจารย์ต่างๆนะความกตัญญูความอ่อนน้อมถ่อมตนของเรานี่แหละที่จะทำให้คุณได้รับความเมตตาเอ็นดูทำอะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากๆนะคะนะใครดีกับเราเราก็ต้องพยายามนะทำดีตอบแทนกลับไปนะหรือใครที่คิดไม่ดีกับเราจ้องจะเป็นศัตรูกับเราเราไม่ต้องไป จงเกลียดจงชังเขาหรือไปสาปแช่งเขาให้มันเป็นให้มันแบบเป็นการสร้างวิบากกรรมเปล่าๆนะคะเราอย่าไปเสียพลังงานชีวิตกับคนเหล่านั้นนะเราให้เขานะดิ้นของเขาไปเองนะคะเขาอาจจะอิจฉาในความสามารถอิจฉาชีวิตของคุณที่กำลังดีขึ้นก็ได้นะเราอย่าไป จดจ่อกับสิ่งนั้นเกินไปมันจะเป็นการ ลดทอนนะสิ่งดีๆในชีวิตของเรานะคะชีวิตของคุณนะกำลังเป็นไปในทางที่ดีนะเราก็ต้อง สลัดสิ่งที่มันไม่ดีออกไป อะไรที่มันไม่ดีในชีวิตนะคะนะจับโยนมันออกไปเลยนะรวมถึงจิตใจของคุณด้วยนะบางทีคุณอาจจะมีความทุกข์ใจหรือยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า พยายามปล่อยวางให้ได้นะคะ คือรู้แหละว่ามันทำยาก แต่ถ้าเราไม่พยายามปล่อยวางนะมันก็จะมีแต่ความวุ่นวายที่มันวกวนอยู่ในหัวของเรา มันก็พลอยทำให้ไม่เป็นอันทำอย่างอื่นด้วยนะงานเสียทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ดีนะดังนั้นอะไรที่มันเป็นความทุกข์อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดี เราพยายามสลัดมันออกไปนะคะ เพราะชีวิตของคุณกำลังเปิดรับสิ่งดีๆมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะรวมถึงจะมีข่าวดีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายกันเลยนะคะ มีการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเรียนก็ได้นะคะนะเรื่องของการทำงานอาจจะเฉลิมฉลอง สอบได้นะสามารถบรรจุเข้าทำงานได้ หรือปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ ฉลองการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะได้เพิ่มเงินเดือนได้เงินโบนัส คือมันต้องมีการเฉลิมฉลองเพื่อ รับเรื่องดีๆ ข่าวดีที่มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้ ก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับก็ได้นะคะนะเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินนะช่วงนี้ชาวราศีเมถุน คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะนะจากที่เคยไม่สนใจเรานะตัวเราก็จะเป็นจุดสนใจนะเป็นถูกจับตามองเป็นพิเศษเลยนะคะ มีคนเข้ามา สนใจเราอยากคุยกับเรา หรือคุณอาจจะได้เข้าสังคมที่มันหลากหลายนะได้รู้จักผู้คนมากหน้าหลายตา มันก็เป็นการ นะเปิดโอกาสดีๆ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำอาหารกิน เรื่องของช่องทางในการทำเงินใหม่ๆด้วยนะคะ คือบางทีต้องเอาตัวเองออกไปสู่โลกภายนอกบ้าง บางคนอาจจะเป็นชอบเก็บตัวไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะคะ คือต้องพยายามปรับเราอาจจะออกไปพบปะผู้คนบ้าง อาจจะไม่ต้องเยอะนะคะ แต่เราต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับคนบ้างนะ เราอยู่ในสังคมที่มันต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ก็อยากจะให้คุณลองปรับมุมมองตรงนี้อีกนิดนึงนะคะนะบางทีเราแค่ปรับเปลี่ยนความคิดนะชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้เจอคนเก่าๆนะคะ อาจจะเป็นมิตรภาพเก่าๆ ได้เจอเพื่อนเก่าก็ได้นะ เจอเพื่อนเก่า คนรู้ใจคนเก่าก็ได้นะคะ ที่จะได้กลับมารู้สึกดีๆต่อกันนะ อาจจะมีการได้ทำงานด้วยกันทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะ มันเหมือนเรื่องราวในอดีตหรือคนในอดีตนะจะมาทำให้เรามีความรู้สึกดี มีความสุขกับปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณสามารถสลัดสิ่งที่มันไม่ดีในอดีตนะเพื่อ ก้าวไปสู่นะข้างหน้าที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะนะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการคบคนด้วยนะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาในชีวิตของเรานะคนดีๆก็มีคนที่หวังผลประโยชน์หรือคิดไม่ดีกับเราก็มีเยอะนะคะดังนั้นอย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปนะความลับส่วนตัวของเราก็อย่าไปเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้เยอะมากเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายกับตัวเรานะคะก็ระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะหรือใครที่ชีวิตถูกเอาเปรียบนะถูกใส่ร้ายในเรื่องต่างๆที่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเป็นช่วงที่คุณจะได้พิสูจน์ตัวเองนะพิสูจน์ความจริงนะความจริงบางอย่างจะปรากฏขึ้นทุกคนจะเข้าใจในตัวคุณหรือใครที่มีเรื่องเกี่ยวกับคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะแต่เราก็ต้องเป็นคนที่ไม่ได้ทำผิดด้วยนะถ้าคุณไม่ได้ทำผิดเนี่ยนะยังไงคุณก็จะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอนแต่ว่าถ้าเราเป็นคนทำผิดนะคะนะ เราก็ต้องได้รับผลของการกระทำด้วยอย่างนั้นด้วยนะทำอย่างไรได้อย่างนั้นถ้าเราทำไม่ดีไว้นะเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเป็นเวลาของความขยันหมั่นเพียรนะใครช่วงนี้นะขยันทำงานมีความมานะบากบั่นไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆนะคุณกำลังที่จะเก็บเกี่ยวความสำเร็จเก็บเกี่ยวเงินทองนะคะเป็นช่วงกอบโกยเงินกอบโกยความสำเร็จเลยก็ได้นะชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้นก็จากการที่จะได้เห็นความสำเร็จนะหรือสิ่งที่คุณเพียรพยายามมานานมันกำลังที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับคุณก็ได้นะคะนะความสุขของคุณเกิดขึ้นได้ก็จากการที่คุณลงมือทำในสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะเรื่องของความรักนะสำหรับคนมีคู่นะช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความหึงหวงกันหรือการเข้มงวดต่อกันมากเกินไปการคาดหวังในบางเรื่องที่มันอาจจะสร้างความกดดันทำให้ความรักมีปัญหาได้นะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะพยายามให้อิสระกันและกันนะพูดคุยกันให้เยอะๆอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นที่มันคาราคาซังในใจก็พยายามพูดเคลียร์ใจกันให้เร็วเร็วที่สุดนะคะก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปนะหรือเรื่องเล็กๆก็อย่าพยายามทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะพยายาม เข้าใจกันให้มากกว่านี้แล้วก็ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากๆความรักก็จะสามารถไปต่อกันได้นะคะส่วนคนโสดช่วงนี้นะอยู่เป็นโสดน่าจะโอเคกว่านะคะเรื่องของความรักมันก็มีเข้ามาแหละนะมีคนคุยอยู่แต่มันอาจจะดูไม่คืบหน้าดูไม่ชัดเจนหรือมันไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นะคะนะความรักมันดูไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะเราก็มาโฟกัสในเรื่องของการทำงานในการหาเงินดูจะเป็นผลดีกับตัวคุณมากกว่านะคะถ้าเราไปจดจ่อเรื่องของความรักมากเกินไปมันก็จะทำให้การทำงานมันเสียได้นะคะนะมัวแต่บางทีทำงานแล้วคิดถึงคนนั้นคนนี้มันก็เสียสมาธิเปล่าๆพลอยทำให้ทำงานผิดพลาดได้นะเราก็ต้อง แยกแยะให้ดีเรื่องของความรักเรื่องของ งานนะคะอย่าให้มัน เป็นปัญหาต่อกันนะคะในเมื่อความรักมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ปล่อยๆไปบ้างนะคะนะถ้าเราทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองเดี๋ยวมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะในเมื่อเราทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองมันก็เหมือนมีพลังงานด้านดีที่จะดึงดูดนะคนดีๆให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะนะก็ถือว่าเป็นพลังงานนะจากไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆก็ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองนะทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะคะเพื่อ เป็นการนะสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านมีความสุขกายสบายใจเกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นนะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ